สวัสดีค่ะทุกคน เรามีชื่อว่ากุลวดีนิโลดม หรือเรียกว่าบอสก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้ทุกคนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ถ้าพร้อมรับชมรับฟังแล้วก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
Yes.
มาเริ่มที่การสถาปนากรุงธนบุรีเลยนะคะ สืบเนื่องมาจากกรุงศรีอยุธยาล่มสลายวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากนั้น เจ็ด เดือน พระยาตากได้ขับไล่ข้าศึกออกจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ แล้วได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ หลังจากนั้นพระองค์ได้อพยพผู้คนลงมาทางใต้ พร้อมสถาปนาราชธานีใหม่ ณ ริมฝั่งฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา พระราชทานนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรค่ะ ค่ะ แล้วมาดูพระราชวังของกรุงธนบุรีกันนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศใต้บริเวณจุดประจบคลองบางกอกใหญ่กับแม่น้ำเจ้าพระยา ขนาบด้วยพระอารามสองแห่งคือ วัดอรุณราชวราราม และวัดโมลีโลกยารามค่ะ มาดูพระราชกรณียกิจของพระองค์กันนะคะ ก็คือการทำสงครามค่ะ คือได้ทำสงครามกับพม่านะคะถึง เก้า ครั้งค่ะ เพื่อรวบรวมแผ่นดินเนี่ยของเราให้เป็นปึกแผ่น แล้วก็ขับไล่ทหารพม่าออกจากราชอาณาจักรของเราค่ะ แล้วก็เพื่อขยายพระราชอาณาเขตนะคะ ออกไปให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูเศรษฐกิจในช่วงต้นรัชกาลกันบ้างนะคะ ได้เกิดปัญหาข้าวยากหมากแพงขึ้นนะคะ ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยได้ทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวมาให้แก่ราษฎรทั้งหลายนะคะ แล้วก็ได้ส่งเสริมให้ปลูกข้าวในเขตพระราชวังนะคะ สองครั้งต่อปีด้วย มาที่การค้าขายบ้างนะคะ ที่เด่นๆเลยก็คือการค้าขายกับจีนนะคะ โดยพระองค์เนี่ยได้ทรงส่งคณะทูตนะคะ ไปเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ จนเป็นที่ยอมรับของจักรพรรดินะคะ ชิงเกาจงนะคะ จนจักรพรรดิเนี่ยของจีนได้ทรงพระราชทานตราประทับสำหรับเรือสำเภานะคะ ช่วยให้สยามเนี่ยฟื้นตัวทำให้เศรษฐกิจเข้มแข็งสร้างความมั่นคงให้กับกรุงธนบุรีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็รูปนี้นะคะก็คือรูปของพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำนะคะ ที่ไอคอนสยามนะคะ ชื่อว่าเรือสำเภาศรีมหาสมุทรนะคะ สามารถไปชมฟรีได้เลย ทีนี้มาดูวรรณกรรมและศิลปกรรมในสมัยกรุงธนบุรีกันบ้างนะคะ พระเจ้าตากสินเนี่ยท่านทรงฟื้นฟูศิลปกรรมตามแบบสมัยอยุธยาเพื่อให้สวยงามเหมือนกรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็พระองค์เนี่ยทรงโปรดให้จัดสร้างสมุดภาพไตรภูมิ ฉบับหลวงกรุงธนบุรีขึ้นด้วย แล้วก็มีพระราชประสงค์ให้มหาชนเนี่ยเข้าใจในเรื่องนรกกับสวรรค์ด้วยนะคะ อ่าแล้วนี่นะคะก็คือบทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะคะไว้สี่ตอนด้วยกัน ต่อมามาดูการบูรณะส่งเสริมแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้านศาสนาในสมัยธนบุรีนะคะ มีพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงโปรดให้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะคะ มาประชุมกันที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ ทรงแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดประดู่ทรงธรรมเป็นพระสังฆราชนะคะ แล้วก็ตั้งพระราชาคณะปกครองพระอารามในเขตธนบุรีตามแบบแผนเดิมของอยุธยาด้วย ตอนที่พระองค์เนี่ยเสด็จไปบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะคะ ได้ให้อัญเชิญพระไตรปิฎกนะคะ มาคัดลอกไว้ แล้วก็อัญเชิญต้นฉบับเนี่ยกลับไปไว้ที่นครศรีธรรมราชตามเดิมด้วยนะคะ พระองค์ทรงอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรบำเพ็ญพระราชกุศลทางศาสนาหลายอย่างเลยนะคะ ทรงให้พระปฏิสังขรณ์วัดวาอารามหลายแห่งด้วย รูปนี้คือพระแก้วมรกตนะคะ ที่พระเจ้าตากสินแล้วก็เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ ไปตีเมืองเวียงจันทน์แล้วก็ได้กลับมาประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณราชวรารามนะคะ ตลอดรัชสมัยเลยของกรุงธนบุรี อ่าต่อมามาถึงจุดสิ้นสุดของกรุงธนบุรีกันแล้วนะคะ กรุงธนบุรีเป็นราชธานีของไทยมา สิบห้า ปีนะคะ ในช่วงปลายรัชกาลนะคะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเกิดเหตุจลาจลขึ้นในกรุงธนบุรี ซึ่งในขณะนั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ ก็คือคนนี้นะคะ ซึ่งในขณะนั้นน่ะทำศึกอยู่ที่กัมพูชานะคะ ได้ทราบข่าวจึงเสด็จกลับมาที่กรุงธนบุรีทันทีเพื่อระงับเหตุการณ์นะคะ จากนั้นก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรีนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ นี่ก็เป็นเหตุให้สิ้นสุดของกรุงธนบุรีนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย